สวัสดีวันพุธขอให้มั่งมีสีสุขสุขก,กายสุขใจรุ่งเรืองรุ่งโรดขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทิญ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะปะถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพาสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิอน